ปลายปีแล้วเนาะต้องบอกเลยว่าหลายคนเล็งไว้ว่าอยากจะออกรถใหม่
ค่ะ
อืม
ประเด็นคือไม่ใช่อะไร หาฤกษ์ไม่ได้
อืม
อา
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อาจารย์คฑาค่ะ มีฤกษ์ออกรถประจำวันมาฝากกัน ออกรถวันไหนดี ออกรถวันไหนเลิศออกรถวันไหนปังอาจารย์
อืม อืม
อืม
คฑามีคำตอบรออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ สาวๆ The Lady ทุกท่านครับ ฤกษ์ออกรถใหม่ ฤกษ์งามยามดี วันไหนดีคะอาจารย์นี่หลายท่านก็ออกรถเองหลายท่านแหมน่าอิจฉาครับ เพราะว่ามีคนรักออกรถให้ด้วย เพราะฉะนั้นฤกษ์ออกรถดีสำหรับใน เจ็ด วันมีวันไหนบ้างมาฟังกันเลยครับสำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์นะครับ ฤกษ์ออกรถดีคือวันที่ สอง สิบสี่ สิบหก และ ยี่สิบสาม เวลาดีๆก็คือ เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมง และ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานั่นเองครับ อาจจะต้องตื่นเช้ากันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับคุณที่เกิดในวันอังคารครับ วันที่ สอง เก้า วันที่ สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันดีสำหรับการออกรถใหม่ครับ คุณที่เกิดวันพุธ วันที่ สอง วันที่ สี่ วันที่ สิบแปด และวันที่ ยี่สิบแปด ถือเป็นวันดีครับ คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีวันที่ สอง วันที่ สี่ วันที่ สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด ถือเป็นฤกษ์มงคลฤกษ์งามยามดีในการออกรถครับ คุณที่เกิดวันศุกร์วันที่ สอง วันที่ เก้า วันที่ สิบหก และวันที่ สามสิบ ถือเป็นวันดีในการออกรถ คุณที่เกิดวันเสาร์ฤกษ์ดีก็คือวันที่ สี่ วันที่ สิบสี่ วันที่ สิบแปด และวันที่ ยี่สิบห้า สำหรับคุณที่เกิดวันอาทิตย์ฤกษ์ดีคือวันที่ สอง วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบ และวันที่ สามสิบ ถือเป็นวันดีในการออกรถครับ แต่หากไม่สะดวกเราก็สามารถออกรถในฤกษ์สะดวกได้ในทุกๆวันนะครับ ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือขับรถให้ถูกกฎจราจรและมีสติก่อนสตาร์ท เราตั้งสติก่อนสตาร์ทด้วยคาถาสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติมะอะอุ ให้เป็นที่รักของเหล่าทวยเทพเทวา และอาราธนาหลวงปู่ทวด ปกปักรักษาคุ้มครองด้วยคาถานโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภัควานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลเอาใจใส่รถของเราด้วย รับรองได้เดินทางไปไหนปลอดภัยแน่นอนครับ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่สำหรับสัปดาห์นี้เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชรครับ
เอาละค่ะ คนแรกนะคะที่ต้องออกรถใหม่คือ น้องน้ำ
เฮ้ย ไปแซวเขา เขาซ่อมเสร็จแล้ว
ซ้อมเสร็จแล้วพี่แคท
โอ้ยไม่ต้องไปซ่อมหรอกซื้อ
เสร็จแล้ว
ซื้อใหม่เลย
ใหม่แล้วก็ดูฤกษ์ตามตามอาจารย์คฑาเลย
เนี่ยก็ดูฤกษ์แล้ว โอ้โห วันก็มีแล้ว
อ่ะ
ทุกอย่าง
อา
อ่ะ
ก็มีแล้ว ไม่มีอย่างเดียวเงิน
นี่ไง อันนี้อาจารย์คฑาก็ช่วยไม่เอ๊ยแต่
ช่วยได้ไหม
อืม
แต่อาจารย์คฑาเขาก็จะมีมูมาเรื่อย ๆ นะ เพราะว่าจะ
ค่ะ
อ่า
ปลายปีแล้วเนี่ย เชื่อว่าเดี๋ยวอาจารย์นะคะ ก็น่าจะมีเคล็ดลับการมูมาฝากกัน
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มูตอนนี้จะไปมูตอนไหน
ถูกต้อง
ถูกค่ะ
สิ้นปีแล้วจริง ๆ ค่ะ
อืม พร้อมออกรถใหม่นะ
ค่ะ
เออ
พร้อมไหม <laughs> วันนี้สนุกสนานมากเลยนะ เอาตรง
จริง
ๆ คือครบรสไปหมดเลย ได้คุยกับคนเก่งอย่างน้องเฟร้นช์ฟราย
อืม
รวมถึงฤกษ์ในการออกรถใหม่นะคะ สัปดาห์นี้เต็มอิ่มมากๆ
ค่ะ
จริงค่ะ
แต่สัปดาห์หน้าบอกเลยนะ ขนมาเยอะกว่านี้แน่นอน
อ
ในเรื่องของคื
อืม
ม
อนเทนต์ที่เรา
ใช
อือฮึ
จัดเตรี่ยมไว้
ไม่แพ้นะคะ ไม่แพ้แน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ subscribe channel ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากพวกเรา The Ladies ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดไปแล้วนะคะเราพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Mono29 นะคะ พบกันใหม่ที่หน้าค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
่ะ
บ๊ายบาย